สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสาเหตุการสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดจากการเผด็จการทางการเมือง ซึ่งมีความตึงเครียดระหว่างชาติ และการแสวงหาความเป็นอิสระ ชนวนของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีการลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งอาณาจักรออสเตรีย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีการลอบสังหารฟรานซ์เฟอร์ดินานด์มีการใช้ระเบิดพิษ สิ้นสุดสงครามสนธิสัญญาอาวุธ ผลกระทบที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีผู้เสียชีวิตประมาณ 16 ล้านคน และบาดเจ็บอีกมากมาย มีการล่มสลายของอาณาจักรใหญ่ เช่น ออสเตรียฮังการี และอาณาจักรออตโตมันครับ
สาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเกิดจากความทะเยอทะยานของผู้นำประเทศมหาอำนาจ ไม่พอใจของผลสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งผลให้เศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง ชนวนของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเกิดจากการรุกรานโปแลนด์ในปี 1939 เยอรมนีบุกโปแลนด์เนื่องจากจะทวงที่ดินที่เสียไปคืน ส่งผลให้อังกฤษ ฝรั่งเศส ประกาศสงครามกับเยอรมนี ผลกระทบของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 70-85 ล้านคน รวมถึงชาวยิวที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย 2. ส่งผลให้ หลายประเทศ ต้องใช้ระยะเวลาหลายสิบปีในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง 1. การรุกรานโปแลนด์ในปี 1939 เป็นชนวนของการเกิดสงคราม 2. การทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ 3. การพ่ายแพ้การยอมแพ้ของเยอรมนีในวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1945 และฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในเดือนเมษาครับ
สงครามเย็น สาเหตุของสงครามเย็นเกิดจากความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจคือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ชนวนของสงครามเย็นเกิดจากสหรัฐและโซเวียตไม่ไว้ใจกันหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะมีอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน จึงทำให้เกิดการแย่งอำนาจแบ่งเยอรมนีและสร้างกำแพงเบอร์ลิน จนเกิดความขัดแย้งขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบของสงครามเย็นมีดังนี้ 1. โลกแบ่งออกเป็นสองขั้วอำนาจคือฝ่ายทุนนิยมและฝ่ายคอมมิวนิสต์ 2. เป็นการล่มสลายของสหภาพโซเวียต 3. การแข่งสะสมอาวุธนิวเคลียร์ทำให้สร้างความหวาดกลัวทั่วโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีดังนี้ 1. สงครามเกาหลี สหรัฐสนับสนุนเกาหลีใต้ ส่วนโซเวียตสนับสนุนเกาหลีเหนือ 2. เศรษฐกิจโซเวียตล่มสลาย จึงเป็นการสิ้นสุดของสงครามเย็น 3. สงครามเวียดนาม สหรัฐเข้าร่วมต่อต้านคอมมิวนิสต์เวียดนามครับ
สงครามเวียดนาม หรือ The Vietnam War สาเหตุของการเกิดสงคราม ความขัดแย้งกันระหว่างคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือและประชาธิปไตยเวียดนามใต้ การเจรจาล้มเหลวของข้อตกลงเจนีวา ปีพ.ศ. 1954 สหรัฐถอนกำลัง สหรัฐต้องการหยุดการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ ทฤษฎีโดมิโน ชนวนของสงครามเวียดนาม เกิดการต่อต้านในเวียดกงในเวียดนามใต้ และการลอบสังหารประธานาธิบดีโงดินเดียม หรือในภาษาเวียดนาม ชื่อประธานาธิบดีคนนี้จะอ่านว่าโงซินเหงียม เหตุการณ์สำคัญในสงครามเวียดนาม ยุทธการเต็ด การต่อต้านของกลุ่มเวียดกงในเวียดนามใต้ และการทิ้งระเบิดของสหรัฐ การถอนกำลัง สหรัฐถอนกำลังออกจากเวียดนาม เวียดนามเหนือได้ยึดกรุงไซง่อน สงครามสิ้นสุด
รศ112สาเหตุของสงครามรศ112สาเหตุของสงครามก็คือ ฝรั่งเศสได้ขยายอาณานิคมมาที่อินโดจีนหรือลาวกัมพูชาและได้อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงที่ไทยครอบครอง ชนวนของสงคราม ฝรั่งเศสได้นำเรือรบเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อกดดันรัฐบาลสยาม ผลกระทบของสงคราม ไทยได้เสียพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส 2. ไทยได้เสียค่าปรับ 3 ล้านฟรังก์หรือ 117 ล้านบาทให้กับฝรั่งเศส 3. ไทยได้เพิ่มระบบป้องกันตนเอง เหตุการณ์สำคัญในรศ112 ไทยได้เสียเมืองจันทบุรีและตราดให้กับฝรั่งเศส 2. การเจรจาสงบศึกนำไปสู่การสูญเสียดินแดนสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสครับ